รายงานตัวตรงนี้หน่อยครับ
จะเริ่มแล้ว
มีเบอร์อยู่ที่เสื้ออะไรเงี้ยตัวทำไม
ขอทั้งหมดทั้งทีมนะครับ
เมื่อประกาศไม่จิกเขียนไว้เสื้อ
ทีมเสื้อขาวครับ รายงานตัวนักกีฬาทุกคนหน่อยครับ
แม่งเอาอย่างว่ากูจะได้เริ่ม
เอาไงดีเราสามชีวิตเอง
โอ้ยากรอบที่แล้วเล่น3คน
โอเคครับ
ไม่ใช่ไอ้ปองอะดิ
กูกับปอนมันก็เขียนคล้ายๆกันแค่เปลี่ยนน้องงงเป็นน้องหนู
ความสามารถคนละเรื่องเลยเว้ย
อะไรวันนี้ปอน
นี่เดี๋ยวจะกระโดนกระทืบเลยมึงอ่ะ
มาเกินร้อยวันเนี้ย
ป้าปอง
เกินร้อย
เอ้ยมันได้ข้าวเหนียวแล้ว
เล่น20
ได้ข้าวเหนียว
ได้ข้าวเหนียวแล้ว
ต้องเล่นเกินร้อยดิ
มันปลื้มแล้วมันได้ข้าวเหนียว
ได้ข้าวเหนียวแล้ววันนี้ถึงประเทศเป็นเกิดเต็มที่
โลโล ไอ้ก๊อตทำออกไปแล้วครับ
อ้าว บังเว้ยบังเว้ยเฮ้ยบังบังบัง
โอ้ยไอ้มนุษย์โทเทมเข้าไป
ส่งให้ปอนแคลรี่ออกมาส่งให้วัด แคลรี่
ไกลไปแล้วมั้ง
ดูตัวนะออกมาข้างนอกเลยยืนทำไม
ส่งให้เล็กเล็กมองคนส่งแคลรี่
ส่งไม่ส่งครับเล็ก
โอ้โห ปอนเรียบ
ใจเย็นใจเย็น
วัด ข้ามลอยชูดไม่ลงครับ
เอา
ก๊อตได้
เขา rebound ได้ลูกลงมือแล้วเฉยเลยวะ
ไอ้กระจอก เนี่ยมึงก็นั่งตรงนั้นดิ
แคลรี่ไม่เป็น
โลลงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย
จริงกูด่ากัน
เอาส่งให้ก๊อต นาวแคลรี่ส่ง
สนามก็ด่าเขาก็ด่าสัตว์เข้าไปอีก
ไม่ออกมาเปิดอะ
เดียว
เปิดก่อน
งงยังงงยังงงอยู่เฮ้ยยังงงอยู่
เดินด่า
ได้เปิดบอลครับ ทีม
ตูดไม่ติดเก้าอี้เลย
ปีโป้สจวต
เอา
วัดขึ้นปุ้ยได้ฟาวเบอร์15
ฟาวด้วยเหรอ
เบอร์15ของ หมูกระจกครับ
สัตว์นี่หลบ
ห้ามบล็อกเด็ด
ส่งให้ปอน มองคุณส่งให้วัด
บล็อกปุ๊บ
หลุดไปแล้วครับขึ้นเล เป็นแต้ม 1-0 นะครับปีโป้สจวต13 นาที คุณหนึ่ง
โอ้ย ไอคนนี้
ตามบอลดิตามบอลดิ
ส่งให้เล็กแครี่กันคน ให้วัดมองแป้นเข้าไปแล้วข้ามบนหลวง
แฟน
เฮ้ยปีกันไหม
มันดัน ดันจริง
อ่า
พลาดให้หน่อย
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกบอลมาข้างนอก
เอา บอลเดียวนะ
เหรอ
โหลลงว่าว้าว นาวแครี่
โอ้โห ทุ่มเทนะครับบอดี้สแลม
ควรแล้ว
เก็บบาสแล้วครับเก็บบาส ชอบคุกฝุ่นหรือไง เหลือประมาณ12 นาทีครับ ขาวได้ครับ
สกอร์อยู่ที่ 1-0 ปีโป้นำ
บงเอาบอล ก็ไม่ได้ลงอ่ะ
ลืมหมดลืมหมด
ยิงไม่ลง
ลงไปก็ไม่ต้องนับแค่นั้นแค่เป่า
เออ
ท่อมเพื่อ
เป่า
วัดได้บอลครับส่งให้เล็ก อยู่กับปอนครับ
เนี่ยบอลเดียว
วิ่งไล่กันในวงนอกครับวัดกระบง หลุดครับลูกนี้เป็นแต้ม 2-0 ครับปีโป้สจวตนำอยู่
เราได้เราได้
เอาละครับการครองบอล
บอลล่างก็ดูบอลล่างพี่ไม่ต้องดูตัวบอลดิ ดูตัวบอลไหมอ่ะดูตัวล่างดิ
เสียงโง่เยอะเนี่ยวันนี้
โอเทสโอเคครับมาแล้วครับ หมูกระจกฟาวทีม3นะครับ ก็ตอนนี้ครองบอลอยู่โดยน้องปอนปีโป้สจวตส่งให้น้องวัด วอลกิ้งครับ ทีม หมูกระโจกเปิด เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เบอร์ไปกันใหญ่แล้วเบอร์ไปกันใหญ่แล้วเฮ้ย
มึนมึนมึน
นะครับทีมปีโป้สจวตน้องบอลครองบอลอยู่แล้วก็ส่งให้น้องวัดส่งอีกครั้งหนึ่งมีการปะทะกันเล็กน้อย น้องบอลหลอกล่อหนึ่งครั้งแต่ก็ยิงไม่เป็นแต้มนะครับ
ขอเวลานอกครับพี่
ขอเลย บอกขอเวลานอก
ปีโป้สจวตได้เปิดบอลจากนอกสนามครับ จะทำไงครับโดนปิดโดนประกบ ติดตัวอย่างนี้ หลอกหนึ่งครั้งครับขึ้นทำคะแนนไม่ได้คะแนนนะครับน้องนาวของเรา rebound ไว้ได้ น้องวัดก็ยังตัดบอลไม่ได้ น้องนาวส่งให้เพื่อนแต่ผิดพลาดเล็กน้อยครับ ปีโป้สจวตครองบอล ปีโป้สจวตจะทำยังไง blocking ครับโดยทีมปีโป้สจวต ขอเวลานอกครับ หมูกับโจ๊กขอเวลานอก
ดูตัวดิรู้แล้วขึ้นไปทำไมอ่ะ
เควินการ์เน็ตครับเควินการ์เน็ต
แล้วที่พี่บอกไปมันไม่เล่นตามที่บอก เล่นนอกแผน ส่งบอลพวกเนี้ยแล้วเข้าข้างในได้ออก ได้ออกแล้วเข้าข้างในอ่ะ เออ อย่างงนี่อย่างงนี่อย่าล้นดิ
เหลือเวลาประมาณ10 นาทีนะครับ
ตั้งสติหน่อย
โอ้สนุกใหญ่
บาสมีอะไรบาสมีอะไรมันไม่มีอะไร
ดี เห็นเป็นอย่างดี
บาส อย่าส่งเยอะดิบาส
คนคนนี้คงมั่นใจ
ไม่ ต้องทำแต้มอย่างเดียวบาส ตัวนอก
อย่าพูดกันนาน
เล่นแต้มเข้าด้วย เข้าตัวในไม่
กลัวเขารำคาญ
บอก
ไม่อยากให้ใครเสียใจ ขอบคุณที่เขามาทักฉันเห็นเขาอยู่ตรงนั้นสายตาที่มองอย่างนั้นเหมือนไม่พอใจ
ไม่ต้องตี ฟาว
ที่เห็นเธออยู่กับฉันที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ฉันว่าบางทีเขาอาจจะคิดไปไกลฝากไปบอกเขาที
ว่ายังไง มันมีคนจะทำ เล่นสองแต้มไว้ เผื่อเราจะได้
ว่าไม่มีเราต่อไป
นี่ได้ เว
ดูตัว
ลาผมไอ้ สกรีน อย่าเอาตัว
หนังไก่ไหมครับ
เฮ้ย
เหลือเวลาประมาณ10
เฮ้ย
ดูนะท็อตลงไปนะดันลงไปนะ
นาทีนะครับทุกท่าน
Sorry.
ยังมีหนังไก่อยู่ น้องนาวพอบอลส่งให้เพื่อนครับ
เออนะ
ขึ้นทำคะแนนได้ด้วยนะครับ
แค่นั้นแหละ
ก็แค่
น้องอะไรเอ่ย
ก็แค่นี้
น้องก๊อตใช่ไหมครับ
เล่นบอลง่ายเป็นบอลยากซะงั้น
เกิดอะไรขึ้นกันครับ น้องเล็กส่งให้น้องวัดน้องวัดหลอกหนึ่งครั้ง ส่งคืนแต่ว่าโดนตัดบอลไว้ได้นะครับโดยน้องบง
โอ้โหไม่ฟาวไงวะ
ออกใครครับ
เข้าทีมเลย
ไม่ได้ดูด้วย พอน้องจาครับ น้องจาครับ ฟาวทีมครบนะครับ ทีมสี่คือทีมไหน อ๋อ
คอยลูกเต๋าอะพี่ คอยลูกเต๋าอะ1 ใน 6
ทีมหมูกระโจกของบอลนะครับ อะไรสั่นๆเนี่ย
เฮ้ย
ปอนตัดบอลไม่ได้
เฮ้ยทำไมส่งบอลกันอย่างนี้
ปอนมองเพื่อนนิดนึงแล้วก็ส่งให้เพื่อนจริงๆด้วยครับ แล้วก็เลี้ยงเข้าไป ปอนกระแทกกระแทกกระแทก
เฮ้ยฟาวแล้ว
น้องก๊อตสู้
Walking
วอล์กกิ้งน้องวัดนะครับ
หนาว
เหลือเวลา9 นาทีครับ
อ้าว
รู้
นับว่าข้างนอกด้วยเหรอ เออหนึ่ง
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ากติกาตามใจมันอ่ะ อยากเป่ายังไงก็เป่า
ไม่รู้
นี่ไม่บอลเดียวไง
ก็แครี่ไงพี่
บอลยังไม่ออก ใช่
น้องนาวส่งให้เพื่อนนะครับไม่คิดอะไรยังไม่ทำอะไรตัวเองจะวิ่งเข้าไปข้างใน
ดันลงไปดันลงไปดันลงไปดิ
บอลลื่นนิดนึง ส่งให้เพื่อนแล้วครับ
เอาแก
เฮ้ย
ได้พลาดเล็กน้อยน้องบงของเรา
ประจำ
น้องปอนไม่ทำอะไรครับ
เฮ้ยฝาแท็กแล้ว
การปะทะกันเล็กน้อย
อีกบอลนึงอีกบอลนึงอีกบอลนึง
อีกบอลหนึ่ง
เหลือเวลาประมาณ8 นาทีครับ
น้องวัดขึ้นทำคะแนนด้วยตัวเองครับ ลงไป1 คะแนน
คะแนนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
5-1นะครับ
อีกบอลนึงอีกบอลนึงอีกบอลนึง
น้องนาวจะทำยังไงน้องนาวส่งให้เพื่อน แล้วบล็อกผู้เล่นมาให้เพื่อนด้วยแต่เพื่อนส่งต่อน้องปอนของเราได้ครับ น้องวัดส่งคืนน้องเล็ก
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยยกมือหน่อย
แล้วก็ส่งกันไปกันมาครับ
เอา
เกิดอะไรขึ้นครับ เบอร์15ฟาวล์บุคคล3ฟาวล์ทีมครบแล้วนะครับ น้องก๊อตของเรานี่ฟาวล์ทีม3ครั้งแล้วนะฟาวล์บุคคล3ครั้งแล้วนะครับ น้องนาวยิง3คะแนน
ไอ้ยาหลุดมืออีก
เวลาเหลืออยู่7นาทีครับน้องนาวปัดบอลได้
ใจเย็นพี่ปล่อยออก อะไรอ่ะใครมาดูวันเดอร์ เตะ
เหรอ ยังครองบอลอยู่นะปีโป้สจวตแต่น้องบงก็ติดประกบไม่ห่างไปไหนเลย
เฮ้ย
ไม่ลงนะครับ
ก๊อตเป็นหวดก๊อตเป็นหวด
แต่ทีมปีโป้สจวตยัง rebound ไว้ได้แล้วก็ยิง3คะแนน
ไอ้นาวมันเหม่อ
ทีมหมูกระจก เวลา เหลือ6นาทีนะครับ
เอา
ไหลบอลแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ขอเวลานอกนะครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เล่นบอลแล้วเล่นบอลคือไม่เข้าไปเล่นบอลง่ายๆอยู่ที่เล่น ก่อนแล้วโซนที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เป่าอ่ะ ฟาวมันไม่เป่าอ่ะมันไม่เป่าให้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันบอกแล้วไม่ต้องไปตีมันปล่อยมัน
เราไม่ตีแล้วนะออกนะ ออกนะโดดไม่ต้องโดดนะ
โดดง่ายบงเหยียบโดด ตามไปเฉยตามบังทางไว้เฉยสมมติว่าถ้ามันมาอย่างเงี้ย
กลับมาเพื่อคืนใจให้กับฉัน
ไล่มุมบอลไปใกล้ๆโก
มันแครี่ขวา
ไปขวาอย่างเดียว
มัน
บังทางเลยดิ
บี้มันเข้าขวามันก็ตายหายแล้วเดี๋ยวมันลงเส้น มันก็ไล่ลงเส้นออกไปเอง ไม่มีอะไร
ถ่ายอีก
อย่าเม่อดิอย่าเม่ออะลูกนั้นเห็นไหมมันยิงว่าวไปอะ ยิงม่อๆเลยลูกเมื่อกี้เนี้ย ตามบอล ดูบอลด้วยที่ไล่บอลอย่ามี
ซื้อน้ำเปล่า
ก๊อตก็เหมือนกันยิงบอกแล้วว่ารอให้มันยิงก่อนแล้วค่อยหัน
บอกเอาสปอนเซอร์เอาสปอนเซอร์เอาน้ำเปล่าไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร มาดูเลย ก่อนจะบ่นอ่ะ มาดูเลย บ่นนี่มันจะฟาด
บอกไปเรียกถุงเซเว่น บังเว้ยบังเว้ย
ขี้ว่ะขี้แพทระหว่างเล่นทำไง
บ่น
ลงสนามต่อเลยครับเล่นต่อ ทีมสีขาวจะได้เปิดใช่ไหมครับเหลือเวลาอีก6นาทีนะครับ
6 นาทีเหลือแหล่นะ
เท่าไหร่เอง หกเอ
อ่ะ
ฟาวนะฟาวนะถือบอลแล้วไปตีเขาอะ
สีขาวยังได้ส่งจากด้านนอกอยู่นะครับ
ชิบหาย
ไม่รู้พี่น่าเครียด
น้องบงได้บอล ส่งให้น้องนาว
ง่ายๆเข้าไปดิเข้าไปดิ
6 นาที โอ้ ส่งพลาดเล็กน้อยครับน้องนาว
เข้าแผนหน่อย
เล่นได้ป่ะเราเร็วๆแต่ไม่รีบอะ
ได้
ปัญหาใหญ่
ทีมปีโป้
เมื่อกี้มันจะจึกอะพี่ มันไม่วอล์ก
Walking
ลุกขึ้นมา
ตัวล่างนาวดูตัวล่างดิ
ชกไม่ชกไหนแล้ววะ
จะป๊อกแล้วพี่ชกไม่ได้
ไม่มันไม่ใช่ คนที่อยู่ข้างในที่จะฉกได้คนอยู่ข้างนอก
ยุงยิบหายหรือเปล่า
น้องบงขึ้นทำคะแนนครับ ยังไม่ลง ออกใครครับ
เฮ้ย
ไปกันใหญ่แล้ว
เอาสีฟ้าได้บอลนะครับ
หัวเด็กเลยพี่นี่ไอ้เหี้ยต้องตบอย่างนี้ เจ็บ ตบซาดิสหน่อยแป๊ะ
ปอนส่งให้
กล้ามแตก
เล็ก เล็กไม่ทำอะไรครับโดนประกบอยู่ วัดมาเอาบอลด้วยตัวเองเลยนะครับ
เฮ้ยเบิร์นบอล
เบิร์นบอก โว้โว้
หาย งั้นมึงก็เล่นคนเดียวไปเลยเฮีย
นาว
เอา
ยิง
เฮ้ย
แรงชิบหายเลยแรงเหลือไงวะ
เวลาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สกอร์อยู่ที่8-1
น่าสงสารเนอะ
ส่งไป3 คะแนน
เฮ้ย
เปลี่ยนตัว
บอลเดียวบอลเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้มันส่งเข้ามาแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นไป
ส่งออกก็ส่งมานี่อีกนะเว้ย
กติกาไม่มีแล้ว
บอลเดียว
หมดกติกาแล้ว
ก็บอกแล้วบอกไปแล้วไอ้แบบเนี้ยไอ้ประเภทส่งต้องสองบอลมึงก็ส่งสักห้าบอลดิ
เออ
มึงเป่าดิเป่ากูเลิกเล่นอ่ะ
ส่งแม่งอย่างเดียว
กูก็ส่งยืนส่งห้าบอลน่ะเอาดิ
ปัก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 
เนี่ย
เหลือเวลามา4 นาทีครึ่งนะครับ
เท่าไหร่นะ4 นาทีครึ่ง
หัวเกมนะครับน้องวัด
คิดว่าจะไม่เป่า
ไม่เป่าก็เหี้ยเกินแล้วเกียร์ประจานไปทีแล้วนะเบิ้ลบอลไม่เป่าอ่ะ กรรมการมีคนเดียว
ไปยืนปักหลักเป็นรถถังเลยอะ
น้องนาวน้องนาวทำอะไรส่งให้น้องบงครับน้องบงคืนให้น้องนาวแล้วก็ส่งคืนยิง3 คะแนนครับ โอ้โหเฉียดฉิวไป
เอ้ย
ได้
ขึ้นเองครับ
ไม่เป่าไม่เป่า
เสียน่าเกลียด
โอ้ ฟาวเบอร์15นะครับ
บีลงเลย
ฟาว4 ครั้งแล้วนะครับน้องก๊อต
ลง
ป๊อก
อ่ะออกมา
ป๊อก มามามาออกมาออกมา
เฮ้ยเป้า เดี๋ยว จอยแดงกู
ป๊อกเลย
ให้กำลังใจขวด
ไม่เป็นไร
บัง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 
โดนแล้ว บาสมันไม่มีกติกา
ไปจัดต่อไหมเลย4 นาทีเองจับ
วิ่งไม่ทันไม่อะไร
อยู่เฉย
ไม่เป็นไร ไอ้จอ
เอา
บอลไม่ออกไปเล่นบอลแล้วพี่ท่าน โอ้โหแล้วไอ้ตัวเล็กไปปิดตัวใหญ่ดูที่นะ ตายแล้ว ยิบหายบังมิดเลย
โล
น่ารักเลยอ่ะ
โลโล อ่ะ โหล
แม่ไม่อยู่แค่แบบมึง
ลงไปแล้วครับ
เดินไปตามบ้านแบมอ่ะ เดินไปตามมิกบ้านแบมอ่ะ
เพื่อนบอกใน assist นะครับน้องนาว
วอร์มอยู่เปล่า ปั๊บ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 มาถึงเหงื่อแตกสักเลย
แข่งกันยังเหรอ
ไปวอร์มมาไง
ว่าน้องนาวตัดบอลได้ ส่งให้เพื่อนแล้วส่งคืน
ยิงเสกหน้าแม่งเลย ฟาวครบแล้วนี่มา อ๋อไม่ครบเว้ยไอ้ที่เราฟาวเรานึกอยู่ในใจไงว่ามันฟาวอยู่
ฟาวล์หนึ่งนะครับ
เยี่ยม ยิงไม่ได้
ยังยังยังเนี่ย
โชว์พาวหน่อยดิเออ ไหวไหวไหว
บอลข้าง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 
เอา
โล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  test test
เข้ามาเข้ามา
เอาพิมพ์เธอมาแล้วค่ะ
เอา
เหม่อ โง่เลย หลุดเดียวเลยไม่ลงไง
โลโล
สวยงามนะ ไอ้ปุ้ง
เย้
โลโล
ตัวสูงกว่านี้อีกสักคืบนึงอ่ะ
ไม่โดดดังแม่งเลยแล้ว ชิบหาย
ตัวเท่ากันแต่โดดนำหมด
มันก็จะทำอยู่แล้วนะ
ส่งบอลส่งบอลเออ บล็อกดิ พี่บีนี่
เออ
เฮ้ยอย่างน้อยๆมีแต้มแล้ว เกิดแล้ว
เกิดแล้ว แต้มไปแล้ว ตอนกูไปแข่งครั้งแรกกูก็ได้แต้มเดียว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ยิงจุดโทษลงครึ่งลูก
โอ้แม่ง
ปัก
จังหวะออกตัวนี่แม่
เข้ากล้องเลยนะ
อย่าไปท้วง
ปง ยิง
สวยงาม เอออีกที
ยิงเลย
รออะไรแล้ว
เฮ้ย อย่าชูแถวนั้นมึง
ลูกกลางไม่เล่นนะบอกแล้วลูกกลางไม่เล่นนะ
ไปยึดอย่างเดียว
บอกกิ่ง
ว้าว
ไม่ได้มีปัญหากับกรรมการไม่ได้ครับกรรมการคันหวีดอยู่ จักเข้าไปจักเข้าไป
โอ้โหแม่ง
ออกมาทำไม
ก็ช็อตออกอีก
โลโล ปอนยังไงครับปอนที่พื้นไม่ลงครับ
เอา
ติ๊กที่บอลได้ทุบไปแต้มไปแล้วครับ
พี่บีมันงงเว้ย มันงงมากเลยมันงงแบบ
ชะงงงเลย
ทั้งงนแล้ว
เอายางดีดแม่ง
จัก
ได้แล้วได้
จักเข้าไปอื้อหือ
โอ้แม่ง ไฟมาแล้วมั้งเนี่ยวิ่งตามบอลแล้ว เล็ก เอาเปลี่ยนตัว
โล เหลือเวลาอีก30 วินาทีครับ
เราจะแข่งแล้วสิ
ส่วนตัว
บาสบ้าง ได้นะ
ปัก
เอา
โดน
เหลือเวลา10 วินาทีครับ10 9 8
เออนะ
เอา
เออนะเอา หมดเวลา